เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุม หน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ แล้วน้องท่านนี้เป็นนายดาบ เป็นดาบตำรวจนะครับสังกัดตำรวจตระเวนชายแดน ตอนเลือกตั้งเขาจะจัดทั้งภูธร ทั้งภูธรทั้งตชดออกไปคุมนะครับส่วนใหญ่ก็จะหน่วยละคน คนหนึ่งสองคน แล้วก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองมาคนหนึ่งอย่างนี้นะฮะ แล้วแต่กกต.เขาจะ ขอความร่วมมือมานะครับขอความร่วมมือมา ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้เนี่ย ไอ้สจนี่เข้าไปตามข่าวนะครับเข้าไปลงคะแนนเลือกตั้งแล้วคงจะ ให้ผู้ติดตามลูกน้อง ถ่ายภาพตชดเขาเห็นว่ามันผิด มันผิด กฎหมายนะครับผิดกฎหมายเขาก็ไปห้าม นะครับไปห้าม ปรากฏว่า นักการเมืองท่านนี้ไม่พอใจ ไม่พอใจนะครับ ก็คงไประบายอารมณ์ให้กับลูกน้องฟัง ไอ้ลูกน้องก็ นายว่าขี้ข้าพลอยนะครับ ยกพวกกันมาเลยหกคนเจ็ดคนนั่งรถ มา มาลุมทำร้าย เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งทั้งที่ แต่งเครื่องแบบ เต็มยศ และเขาปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผมจะบอกให้นะครับเรื่องนี้ ถ้ามองทั่วๆไป มันเป็นเรื่องทำร้ายร่างกาย แต่ว่า ความชิบหายเกิดกับครอบครัวและตระกูลมึงแล้วไอ้หนู นะครับ ความชิบหายและ ความเสื่อมเสียเกิดกับตระกูลเองอย่างที่เป็นตราบาปไปตลอดชีวิตเลยนะสจท่านนี้นะ คนเป็นพ่อเนี่ยนอนตีนก่ายหน้าผากเลยนะครับ หนูเรื่องนี้ หนูจะได้รับการสั่งสอน อย่างเจ็บปวดที่สุด เพราะว่าตำรวจเขายอมไม่ได้เขาถือว่า ถ้าหนูไม่เคารพกฎหมายขนาดตำรวจแต่งเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องไม่ได้ไปเมาเหล้ามีเรื่องในผับในเธค หนูยกพวกไปลุมกระทืบตำรวจเนี่ย หนูนำความชิบหายมาสู่ครอบครัวและตระกูลเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า จะมีความ ชิบหายเข้ามาในตระกูลหนูอย่างไร หนึ่ง จะเป็นตราบาปหนูไปตลอดชีวิตเลยว่า ไอ้แบรนด์คำพูดว่ามึงรู้จักกูไหม นะครับ จะเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตการ ทำงานการเมือง ของคุณเลย สอง ขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะตาย ที่เรวัชขอบคุณตายนะ เรื่องนี้ที่จริงมันไม่ต้องถึงตายหรอกมันแค่ผู้บังคับการแค่ผู้กำกับการสถานีตำรวจนั้น ก็พอเพราะว่าไอ้คนก่อเหตุมันแค่สจ นะครับแค่ผู้กำกับก็พอ ผู้บังคับการ หรือขึ้นไปก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า แต่นี่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกกิติรัตน์ พันเพชรสั่งไปเลยว่าให้ดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด มันไม่พอครับดำเนินคดีแค่นั้นไม่พอนะครับ มันต้องมีสิ่งที่ตามมาอีกนะครับ ตำรวจตชดเนี่ย เป็นตำรวจที่ไม่มีแผล คือไม่ใช่ตำรวจไปเก็บสวยไม่ได้ไปเปิดบ่อนเปิดซ่อง ไปกินเงินเจ้ามือหวยหรือเก็บเงินเว็บพนันออนไลน์ถือว่าเป็นตำรวจหน่วยที่ขาวสะอาด ที่สุดหน่วยหนึ่ง นะครับ แล้วก็กรรมการ กกตเนี่ย ชอบขอ กำลังตชดไปผนวกกำลังของกกตในการเลือกตั้ง นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ว่าตชดควรทำอย่างไรนะครับไม่ต้องใช้ข้าวหลาม อาร์ พี จี สอง อาร์ พี จี เจ็ด หรือ เอ็ม สิบหก ที่คุณมี หรือยกพวกไปแบบสมัยก่อนไปลุมกระทืบกับเขาไม่ต้องอย่างนั้นครับ ทำนิ่มๆแต่เขาจะตายทางการเมืองไปเลยนะครับ หนึ่งพอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการไปปุ๊บนี่นะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัด ก็เด้งดึงรับ ลูกทันทีนะครับรับลูกทันทีพอรับลูกเสร็จเรียบร้อย ออกหมายจับแล้วครับเจ็ดคนออกหมายจับเรียบร้อยนะครับออกหมายจับเรียบร้อยเนี่ย พวกนี้จะ เดินเข้ามา มอบตัว นะครับเดินเข้ามามอบตัวและขอประกันตัว ขั้นต่อไปก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่มาเอากระเช้า มาขอโทษตชด.ตรงจุดนี้ห้ามรับคำขอโทษนะครับตชด.ไม่ต้องรับคำกระเช้าขอโทษไหว้สวยรวยกระเช้าไม่เอานะครับตชด.พูดนิ่งๆว่าไม่เป็นไรครับ ให้ว่าไปตามกฎหมายไม่ต้องมาขอโทษผมแล้วครับแค่นี้พอตชด.นะครับ ส่วนท่านผู้กำกับ นะครับท่านผู้กำกับ หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้ มันดูเป็นคดีไม่ใหญ่ แต่ถึงอุกอาจกล้าหาญทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่แต่งเครื่องแบบเต็มยศ ท่านต้องเสนอศาลว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมก้าวร้าว มีอิทธิพลในพื้นที่ เกรงจะไปข่มขู่พยาน ที่เห็นเหตุการณ์ ต้องขอคัดค้านการประกันตัว กับศาลนะครับ ขั้นตอนต่อไป ต้องจัดกำลังบุกไปค้น ที่พักของเจ็ดคนนี้และเครือข่ายเขา นะครับ ขั้นตอนต่อไป ฝากท่าน พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ฝาก กองปราบกองหก เขาทำมาหากินอะไร เกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือเปล่าเป็นเจ้ามือหวยเปิดบ่อนเปิดเทคหรือเปล่า จับกุมให้หมด จับกุมให้หมดนะครับจับกุมให้หมด จับกุมให้หมดครับจับกุมให้หมดนะครับ แล้ว ตอนนี้คุณอนุทินชาญวีรกุล สั่งไม่ห้ามออกปสิบสอง คือใบพกพา ข้าวหลาม ทั่วประเทศนะครับ แสดงไอ้พวกนี้ไม่มีสิทธิ์พกปืนไม่ว่าจะเป็นสสสจหรือจะเป็นรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์พก ตั้งด่าน ภูธรจะตั้งด่านหรือตชด.ตั้งด่าน นะครับเช็คมาร์กว่าออกมาไหมมันใช้เส้นทางไหนนะครับถ้ามา เจอ นะครับถ้ามาเจอสิ่งของผิดกฎหมายก็จับกุมไปอย่าไปใส่ใจมัน ไอ้พวกนี้อย่าไปใส่ใจมัน ถึงมันจะไม่มีอำนาจไปเป็นรัฐมนตรีมีอำนาจมันทำได้แค่ย้ายเรา มันทำได้แค่ย้ายเรา เดี๋ยวนี้พรบตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาแล้ว แกล้งย้ายเราจากเหนือไปใต้ไม่ได้อย่างมากก็อยู่ในภาคอยู่ในกองบัญชาการนั้น ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม ท่านก็ร้องเรียนมาที่กรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม นะครับ แต่สิ่งที่จะเจ็บแสบที่สุดตชดจำเขาไว้นะ เลือกตั้งถ้ามีการซื้อเสียง พวกคุณต้องจับให้ได้ นะครับ ถ้าคนเนี้ยไอ้สจคนเนี้ย ซื้อเสียง คุณไปรู้จักชาวบ้าน เอาแค่สักสี่คนห้าคน ให้มีความสนิทสนมกับชาวบ้าน แล้วมันเอาเงินไปซื้อเสียง บอกป้าลุงไม่ต้องกลัวมาแจ้งผมเลยเดี๋ยวผมคุ้มครองให้คุ้มครองป้าให้นะครับ เดี๋ยวผมคุ้มครองป้าให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวป้าไปรับเงินรางวัลจากกกตเลย แสนแสนเลยแสนบาทเลย นะครับ แสนบาทเลย แล้วเราเอาเรื่องไปดำเนินคดีที่ตำรวจนะครับ กกตเขาจะตาเหลือกมารับคดีจากตำรวจเองว่าซื้อเสียงผิดกฎหมายเลือกตั้ง ไอ้นี่โดนใบแดงแล้วมีโทษจำคุกด้วยตชด หนูรวมกลุ่มกัน ต้องรักกันต้องปกป้องกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้อยู่ข้างหลัง สุขร่วม สุขทุกข์ร่วมรับนะครับ ไอ้น้องคนนี้มันไม่ได้ไปเมาเหล้าอยู่ในเทคในบาร์เลย เพราะฉะนั้น ยาวไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยนะ ถ้ามันซื้อเสียงจับเลยครับจับเลยนะครับหาฐานข่าวทำอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ไม่มีตำแหน่งมา ที่จริงสจมันไม่ได้มีอะไรแล้วครับ ไม่ได้มีบทบาทอะไรแล้วครับ นะฮะ แต่ว่าแหมหนูทำตัวใหญ่เหลือเกิน นะครับหนูทำตัวใหญ่เหลือเกินนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องดู นะครับ คือการที่ผู้การสงขลาไปรับตำแหน่งแล้วกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านสจไปรับแสดงความยินดีเป็นเรื่องปกติ นะครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคนเป็นผู้การผู้กำกับเป็นสารวัตร จะไปงานวันเกิดใคร ต้องวางตัวให้ดีนะ ท่านต้องวางตัวให้ดีนะครับ ต้องวางตัวให้ดีนะครับ ไม่ใช่ไปเสริมบารมีเขา อย่างนั้นไม่ได้ อย่างนั้นไม่ได้ครับ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ต้องดูครับ ถ้าผู้กำกับไม่เป็นหลักให้บ้านให้เมืองผู้การไม่เป็นหลักให้บ้านให้เมืองท่านก็ต้องย้ายออกมานะครับท่านก็ต้องย้ายออกมา นักการเมืองไปเป็นลูกกระจอกเขาไอ้ไอ้ ข้าราชการประจำไปเป็นลูกกระจอกเขาอย่างนั้นไม่ได้ ไม่นั้นชาวบ้านจะพึ่งใครล่ะ นะครับชาวบ้านจะพึ่งใครล่ะ นะครับ แต่ขอบคุณนะตายพี่เรวัชขอบคุณจริงๆถ้าอย่างนั้นเนี่ยต่อไปเด็กๆมันออกไปแต่งเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันก็ไปโดนตบหมดอ่ะ ไอ้ตายจำได้ไหม คดีทางภาคอีสานน่ะ มีนักการเมืองอย่างเงี้ย ไปทำร้ายตำรวจ นะครับ แล้วยังจะบังคับให้ตำรวจนะขอเข้ามาลูกนักการเมืองอีก สมัยนั้นรู้สึกจะเป็น ท่านพลเอกเสรีเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ย้ายผู้การย้ายผู้กำกับเลย นะครับ จังหวัดอะไรไม่รู้ทางภาคอีสานเนี่ยลองดูข่าวเก่าๆดู นะครับไม่ได้ครับมันไม่ได้ไปทำอย่างนี้ไม่ได้ไอ้หนูมึงจะมากลางไม่ได้เลยนะครับ ผมมาเล่าเรื่องของผมดีกว่า นะครับ สมัยผมเป็นผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย นะครับ ไอ้นั่น ไม่ได้เป็นสจครับเป็นแค่นายก อบต.แต่กลางเหลือเกินเลยไปไหนลูกน้องเดินเป็นหางเลย